พ่อก็คุยกับมันที่ เอ๊ะเอ๊ะ ก็ไม่คุยด้วยให้หลานถีบอย่างเดียว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
เขาชอบให้คุย
ถีบปูเหรอ
มี
เหรอ
ความสุขนวดหน้า
เออ สู้ปูเหรอ
นวดหน้าให้ปู
สู้ปู
โอ้ยแรงดี
สู้ปูเหรอเห็นไหมสู้ปูเหรอ สู้กันเนาะ สู้กันสู้กัน สู้กัน
โอ้ยปู่
สู้กัน
สู้ไม่ไหวอ่ะ
สู้กัน สู้กัน
แรงจังเลยอ่ะ
สู้กัน
แรงจัง
สู้กันสู้กัน เออเหอ สู้กัน สู้กัน
โอ้ ปู่สงสัยต้องยอมแพ้หลานแล้วเนี่ยเพราะหลานขาแข็งแรงมาก
สู้กัน สู้กันเนาะ
ชอบนะเด็กผู้ชายนี่จะชอบแบบเนี้ย
สู้กัน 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 สู้กันเนาะ เออ
โอ้ กินน้ำกินน้ำ กินน้ำกินน้ำ โอ้ ทั้งมือทั้งเท้าเนี่ยมองแม่ใหญ่เลยนะ
อย่าหยอกเขามันร้องกันแล้วกัน
ไม่ร้องหรอก
ชิฉาก
คนเก่งนะคนเก่งเนาะดู จำหน้าปู่ได้แล้วเนาะ โอ้โห
นั่นเห็นไหม
แม่
เห็นไหม
มา